สิบหกมกราน้อมบูชาพ้องครูทั่วไทย ประกาศให้โลกรู้ไว้ ความยิ่งใหญ่เกียรติและศักดิ์ศรี น้อมกราบไหว้ท่านบูรพาจารย์กตเวที ท่านผู้ประสาทวิธีคุณความดีอบรมจริยา สิบหกมกรา น้อมบูชาประกาศก้องไพร ว่าครูนั้นคือผู้ให้งานยิ่งใหญ่เหลือคณา แบบอย่างซื่อตรงสัจจะดำรงสืบทอดกันมา แตกฉานก็เกิดปัญญา เมตตาอบรมสมความเป็นครู คนเป็นครู ภูมิใจในงานสร้างคนไกลไกลทั่วทุกแห่งหน เยาวชนต้องมีความรู้ มีเด็กที่ใด แม้ห่างแสนไกลเพียงใดมีครู พรากเพียรจัดการเรียนรู้ยืนหยัดสู้ด้วยอุดมการณ์สิบหกมกราวันที่ข้านั้นภาคภูมิใจ ขอกราบบูชาจากใจ ธูปเทียนดอกไม้พร้อมใจร่วมกัน นำทางสร้างบุญ เกื้อกูลเคารพอภิวัน ระลึกพระคุณอันนั้น ด้วยใจ นิยมบูชา ปาเจ ราจาริยาโหนติ คุณุตตรา นุสาสกาญญาวุฒิ กะเร เต เต ทินโน วาเท นามา มิหั ง คนเป็นครู ภูมิใจ ในงานสร้างคนไกล ไกลทั่วทุกแห่งหน เยาวชนต้องมีความรู้ มีเด็กที่ใด แม้ห่างแสนไกลเพียงใดมีครู ภาคเพียรจากการเรียนรู้ยืนหยัดสู้ด้วยอุดมการณ์สิบหกมกรา วันที่ข้า อธิษฐานใจ นับจากวันนี้ต่อไป มุ่งมั่น
งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครู จะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวยหรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญ จะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก